ก็ชอบอ่ะครับและจะให้หนูทำยังไง
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับเราจะเริ่มเต้นที่จังหวะที่และ1นะครับจากนั้นหันหน้าตรงเลยนะครับพร้อมกับ mini heart ที่2และชี้ที่ตัวเองต่อเลยนะครับที่3แบมือ4นะครับจากนั้นตบอกนะครับที่5และ6และนะครับพร้อมกับชี้3ระดับนะครับที่7และ8จากนั้นครับผมซ้ำอีก1รอบครับที่และ1หัน2ชี้เหมือนเดิมครับ3เปลี่ยนเป็นกอดอก4จากนั้นชี้ที่หัวครับ5แบมือ6นะครับและกอดอกครับที่7เท้าเอวที่8นะครับจากนั้นครับผม Puppy Love นะครับหันทางด้านซ้ายก่อนนะครับที่1และหัวใจ2สลับขวาครับ3 4จากนั้นควงแขนครับผมที่5และหัวใจ6ซ้ำอีก1ครั้ง7และ8จากนั้นครับผมวนกลับมาอีก1รอบนะครับที่1หัวใจ2ขวา3 4และควงแขน5และ6สุดท้ายครับ7และ8และโพสฟรีที่1เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับลองเต้นพร้อมกันดูนะครับเตรียมพร้อมครับ5 6 7 8และ1หัน2ชี้ที่3แบมือ4อกที่5และ6ชี้7และ8ซ้ำ1 2ชี้3กอดอก4หัว5แบมือ6กอดอก7เท้าเอว8 Puppy Love 2 3และ4ควงแขนครับ5และ6ซ้ำ7อีก1รอบซ้าย1 2ขวา3 4ควงแขนครับ5และ6ซ้ำ7จบเพลงโพส1เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งนะครับเห็นทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับ Love
ก็ชอบอะครั
1หัน
บ และจะให้หนูทำยังไง
2 ชี้ 3 และ 4อกครับ
ใจ
5และ
ทั้งใจ
6และชี้ 7และ
มีแค่เธอคนเดียวก็ชอบอะครั
8ซ้ำ 1หัน
บ
2ชี้ 3กอดอก
หนู โต ไว
4หัวครับ
ถ้าโต
5 และ
ไปเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้คำว่า
6 กอดอกที่ 7 เท้าเอว 8 Puppy Love ที่2 3 และ 4ควงแขนครับ 5 และ 6 3 7 และ 8 อีกรอบ 1 2 ขวา 3 4 ควงแขน 5 และ 6 3 7 และ 8 โพสซี่ 1 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงก็ชอบอ่ะครับนะครับท่าเต้นนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็เต้นไม่ยากนะครับเชื่อว่าทุกคนนะครับต้องเต้นได้อย่างแน่นอนเลยนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย